สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลุ่มของพวกเราขอนำเสนออันตรายในอาหารทั้งทางกายภาพ เคมี และชีวภาพ รวมถึงวิธีการแก้ไขอันตรายจากอาหาร โดยเมนูเรียกน้ำย่อย คือยำแซลมอน อาหารจานหลักคือแฮมเบอร์เกอร์ และขนมหวานคือทองหยิบค่ะ อันตรายในยำแซลมอน ส่วนผสมของยำแซลมอน ปลาแซลมอน หอมแดง พริกจินดาแดง พริกขี้หนู ถั่วฝักยาว และผักชีฝรั่ง ความเสี่ยงทางกายภาพ ก้างปลาและเกล็ดปลาจากปลาแซลมอน เศษดินและไม้จากผักต่างๆ ก้านพริก และยางที่มัดถั่วฝักยาว ความเสี่ยงทางเคมี ฮิสตามีน ไดออกซิน ฟอร์มาลีน และสารปรอทจากปลาแซลมอน สารเคมีกำจัดศัตรูพืชจากผักต่างๆ อะฟลาท็อกซินจากหอมแดง พริกขี้หนู และพริกจินดาแดง กรดออกซาลิกจากพริกขี้หนู และผักชีฝรั่ง ความเสี่ยงทางชีวภาพ ซัลโมเนลลา วิบริโอ พาราฮีโมไลติคัส วิบริโอ คอเลอรา เยอร์ซิเนีย เอนเทอโรโคไลติกา สเตฟฟิโลคอคคัส ออเรียส และพยาธิใบไม้ในตับจากปลาแซลมอน อีโคไลและชิเกลลาจากผักต่างๆ โปรโตซัวจากหอมแดง ความเสี่ยงต่อผู้แพ้อาหาร ปลาแซลมอนสำหรับผู้ที่แพ้อาหารทะเล และถั่วฝักยาวสำหรับผู้ที่แพ้ถั่ว วิธีแก้ไขอันตรายจากอาหาร หนึ่ง ล้างปลาแซลมอนให้สะอาด สอง นำเกล็ดและก้างปลาออกให้หมด สาม ผักต่างๆ ควรล้างทำความสะอาดเอาเศษดินออก สี่ ควรเด็ดก้านพริกออก และ ห้า ถั่วฝักยาวควรตัดหัวและท้ายก่อนนำมาประกอบอาหารทุกครั้ง
อันตรายในแฮมเบอร์เกอร์ ส่วนผสมของแฮมเบอร์เกอร์ ขนมปัง เนื้อสัตว์ ชีส ผักสด แตงกวาดอง และหอมแดง ความเสี่ยงทางกายภาพ เศษเล็บ ขน เศษกระดูก ที่อาจมาจากการประกอบอาหารที่ไม่ได้คุณภาพ เข็มฉีดยาในเนื้อสัตว์ที่มาจากการรักษาสัตว์ ซากสัตว์ที่มาจากสถานประกอบการที่ไม่สะอาด เศษดินที่เกิดจากการล้างทำความสะอาดได้ไม่ดี ความเสี่ยงทางเคมี สารกันบูด สารกันรา ในขนมปังและแตงกวาดอง สารปฏิชีวนะ บอแรกซ์ในเนื้อสัตว์ สารกำจัดศัตรูพืช ฟอร์มาลีนในผัก และอะฟลาท็อกซินจากราในหอมแดง ความเสี่ยงทางชีวภาพ สเตฟฟิโลคอคคัส ออเรียส ชิเจลลา บาซิลัสซีเรียส ในขนมปัง ซัลโมเนลลา เยอร์ซิเนียแอนเทอโรโคไลติกา อีโคไล แคมโพโลแบคเตอร์เจจูไน พยาธิในเนื้อสัตว์ แอนตามีบาฮิสโทไลติคาในผัก คลอสตริเดียมโบทูลินัมในของดอง และยีสต์ราในชีส ความเสี่ยงต่อผู้แพ้อาหาร การแพ้กลูเตนในแป้งสาลี การแพ้โปรตีนในนมวัว และการแพ้อัลบูมินในไข่ไก่ วิธีแก้ไขอันตรายจากอาหาร หนึ่ง ล้างวัตถุดิบให้สะอาด สอง ล้างผักด้วยน้ำสะอาดไหลผ่าน หรือจะใช้ผงฟู เกลือ น้ำส้มสายชู หรือด่างทับทิมผสมน้ำแล้วแช่ผัก สาม เลือกซื้อจากร้านที่น่าเชื่อถือ มีมาตรฐาน สี่ ปรุงเนื้อสัตว์ให้สุก
อันตรายในทองหยิบ ส่วนผสมของทองหยิบ ไข่เป็ด ไข่ไก่ น้ำตาล น้ำลอยดอกมะลิ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม ใบเตย ความเสี่ยงทางกายภาพ เปลือกไข่ ขี้เป็ด ขี้ไก่ ที่ติดมากับเปลือกไข่ เศษผม เศษเล็บ ที่อาจผสมอยู่ในส่วนผสมต่างๆ เช่นแป้งและน้ำตาล เศษดิน แมลง ที่ติดมากับดอกมะลิและใบเตย ความเสี่ยงทางเคมี สารปฏิชีวนะ ฮอร์โมน และไดออกซิน จากไข่เป็ดและไข่ไก่ สารกำจัดศัตรูพืช จากมะลิและใบเตย สารกันบูด สารฟอกขาว จากแป้งและน้ำตาล ความเสี่ยงทางชีวภาพ อีโคไลและซัลโมเนลลา จากไข่เป็ดและไข่ไก่ บาซิลลัสซีเรียส จากน้ำตาลและแป้ง สเตฟิโลคอคคัสออเรียส จากแป้ง ความเสี่ยงต่อผู้แพ้อาหาร การแพ้กลูเตนในแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม การแพ้โปรตีนในไข่เป็ดและไข่ไก่ วิธีแก้ไขอันตรายจากอาหาร เลือกไข่เป็ดและไข่ไก่ที่สดสะอาด ล้างทำความสะอาดใบเตยและมะลิก่อนนำมาใช้